เขารู้สึกกับคุณมากกว่าที่แสดงออกไหม เขาเก็บความรู้สึกลึกมาก เขามีสัญชาตญาณที่บอกว่า คุณมีอิทธิพลต่อใจเขา แต่เลือกที่จะนิ่งและรอจังหวะ มีความขัดแย้งเกิดขึ้นภายในใจของเขาเอง ใจอยากเข้าใกล้ แต่หัวหรือสถานการณ์ไม่เอื้อ อาจมีอีโก้ ความลังเล หรือหน้าที่การงานที่ยังไม่ลงตัว The Lovers ไพ่ใบนี้ชัดมากว่า ความรู้สึกที่มีให้กันเป็นของจริง มีแรงดึงดูดแบบเลือกแล้ว เลือกด้วยหัวใจ ตอนนี้เขากำลังถามตัวเองว่า จะกล้าเลือกคุณไหม Eight of Wands ข่าวดีมากค่ะ พลังงานกำลังเร่ง อีกไม่นานจะมีการสื่อสารหรือความคืบหน้าในความสัมพันธ์ที่ชัดเจนขึ้นแน่นอนค่ะ คำถามที่ค้างใจคุณว่าเขารู้สึกกับคุณอย่างไร ความรักนี้จะไปทาง